สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักหมานะคะ วันนี้นะคะแม่เอาเคล็ดลับง่ายๆมาอีกแล้วนะคะ บางครั้งนะคะ เจ้าตัวร้ายของเราหรือเจ้าตัวน่ารักของเราเนี่ยลูกของเรานะคะ มีปัญหาเรื่องหินปูนนะคะ ซึ่งหินปูนเนี่ยก็เหมือนคนนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถทำลายฟันได้นะคะ ซึ่งจะทำให้น้องหมาหงุดหงิดมากนะคะ ซึ่งเจ้าหินปูนตัวร้ายเนี่ยเรามีวิธีการดูแลไม่ยากค่ะซึ่งเจ้าหินปูนนะคะ วิธีการดูแลนะคะ ก่อนที่จะเกิดปัญหากับน้องหมา น้องหมาเวลาปวดฟันเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะซึมลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เขาจะมีเหงือกนะคะ จะเป็นอาการของเหงือกอักเสบนะคะ ตัวขอบฟันเนี่ยจะเริ่มเป็นสีแดงนะคะ บางรายเป็นหนักนะคะ ถึงขนาดมีเลือดซึมแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยไม่ยากนะคะ เราก็แค่แปรงฟันให้น้องหมาบ่อยขึ้น แนะนำนะคะว่า 2 วันนะคะ ควรแปรงให้น้องหมา 1 ครั้งค่ะ ซึ่งปัญหาเหงือกอักเสบนะคะ จะมานำมาซึ่งความหงุดหงิดในน้องหมานะคะ และน้องหมาก็จะฟันโยกแล้วก็เลือดออกตามไรฟันนะคะ และทีนี้นะคะถ้าเกิดขึ้นโพรงนะคะ กระดูกกรามอักเสบนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดน้ำมูกน้ำหนองนะคะ ซึ่งเป็นฝีใต้ตาหรือกรามล่างหักได้ ซึ่งเป็นปัญหาใกล้ตัวมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณแม่ก็มาแปรงฟันคุณวันนี้นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อก็จะมาแปรงฟันพี่แสบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งแปรงง่ายๆมากนะคะ ราคานะคะโดยประมาณนะคะ ชุดนี้นะคะประมาณ 100 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วนะคะ เริ่มแปรงให้เขาเป็นนิสัยเขาจะชินเองนะคะ เดี๋ยวเราไปแปรงฟันพี่แสบกันค่ะ
ไม่รู้ตัวนั้นว่ากำลังจะโดนแปรงฟันนะคะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ปาดแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องล้างออกนะคะ ใช้เสร็จนะคะ เอาละค่ะ เขาบอกว่าเป็นรสตับนะ แม่ก็ไม่รู้ว่ามันรสตับจริงไหมนะ นี่นะคะพี่แซม เป็นรสตับจริงๆด้วย กลิ่นตับออกนะคะ เขาบอกว่าเป็นรสตับนะคะ กลิ่นตับออกเลยนะพ่อนะ แต่มันฉุนไปว่าแม่ว่า มันไม่เหมือนตับแบบเหมือนตับสังเคราะห์โอเค จับแปรงฟันแล้ว นะคะ มันหอม มันอร่อย น้องหมาทำให้น้องหมานะคะ แบบให้เราแปรงง่ายขึ้นน่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นกลิ่นตับ น้องหมาก็คงคิดว่าอร่อย อร่อย อร่อยนะ <laughs> แม่ถูกใจสิ่งนี้ แม่กับพ่อถูกใจสิ่งนี้ นี่นะคะ นี่มันจะเป็นกลิ่นตับ หอมๆแบบตับเลยนะพ่อเนาะ คือเห็นว่ามัน100ก็เลยลองซื้อมาดูนะคะ และที่สำคัญมันแปรงง่ายนะ ในความรู้สึกแม่นะคะ เพราะมัน100เดียว แล้วก็มันเป็นกลิ่นตับ น้องหมาเลยไม่ขืนตัวนะคะ ก็จะหยุดปัญหาเรื่องกลิ่นปากน้องหมาได้เยอะเลยนะคะ <laughs> ฟินอะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่และคุณพ่อรวมถึงพี่แสบหวังว่าคงเป็นคลิปดีๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าปล่อยให้น้องหมาเป็นเหงือกอักเสบและปวดฟันนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ